สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนทุกๆคนนะครับแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแอดหลองนะครับเช่นเคยเนาะกับในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ สิบห้านะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองเม็ดมัดรวมสี่นอยวันนี้อาจจะให้แค่สามนอยนะครับพี่ๆก็อย่างที่บอกนะครับผมลงไว้ในบอกไว้ในคลิปแรกก็คือวันนี้ผมลงแนวทางช้านะครับก็ เมื่อคืนนี้นะครับคืนนี้ก็ไปทำ โอ ที นะครับแล้วออกกะมาแล้วก็ออกกะกะมาก็ไปถึงห้องก็ไปทำบุญนะครับพี่ๆไปทำบุญขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับทำบุญ ถวายถวายเพลนะครับเนาะแล้วก็ถวายสังฆทานนะครับแล้วก็ขอแนวทางนะครับผมส่วนแนวทางเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับพี่ๆก็เดี๋ยวตอนนี้เราลงแนวทางหวยฮานอยก่อนนะครับก็ต้องกราบขอโทษนะครับที่ลงแนวทางช้าวันนี้นะครับผม สำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ถามว่าตัวเด่น มาเด้งๆนะครับแต่จับคู่ไม่โดนนะครับพี่เพราะว่าแนวทางเขา ออกตัวเดิมสองคู่เนาะนะครับออกตัวเดิมสองคู่สอง สองคู่เลยเมื่อวานนี้ ผมให้เด่นไปที่ศูนย์กับห้านะครับวิ่งรูดที่ห้านะครับเน้นเป็นในรอบพิเศษนะครับพี่ๆ ก็แนวทางเมื่อวานนี้มาห้าเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็ห้าสามสามห้านะครับ ผมไม่ได้จับให้เลยนะครับเพราะว่างวดก่อนก่อนหน้านี้ก็คือห้าสามมันมันออกไปแล้วนะครับออกไปแล้วผมก็เลยไม่จับไม่ได้จับให้นะครับพี่ๆ เนาะส่วนสามตัวก็ในรอบพิเศษเนี่ยพี่อันนี้หกศูนย์สามเนาะอันนี้ศูนย์ห้าสามนะครับ ผิดเลขหกกับเลขห้านะครับผมเสียดายมากๆเลยนะครับพี่ๆ ก็ถ้าเกิดใครเอาห้าไปวิ่งรูดนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจนะครับก็มาทั้งสี่เด้งเลยนะครับพี่ๆ มาทั้งในรอบเฉพาะกิจห้าเจ็ดนะครับรอบพิเศษมาห้าสาม นะครับรอบปกติมาตัวกลับเจ็ดห้าห้าเจ็ด แล้วก็รอบ วี ไอ พี มาตัวกลับสามห้าห้าสามนะครับอันนี้ก็คือพี่ๆสายวิ่งรูดนะครับส่วนตัวที่เน้นให้ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับพี่ๆเนาะนะครับผม ก็ก่อนไปรับชมนะครับแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สำหรับในโค้งสุดท้ายตัวเด่นนะครับพี่ๆตัวเด่น ผมให้ไปที่ ผมให้ไป ให้ไปที่เลข เจ็ดนะครับเจ็ดแล้วก็สองนะครับพี่ๆ สายวิ่งสายลูด นะครับสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่เลขสอง นะครับให้ไปที่เลขสองนะครับ เด่นเจ็ดนะครับพี่ๆก็จะมี เจ็ดศูนย์นะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดแปดนะครับผม ส่วน เด่นสองวิ่งรุ่นที่สองนะครับก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สอง สี่ แล้วก็ สองแปดนะครับผม ก็ส่วนที่จะเน้นให้นะครับพี่ๆ ในรอบนี้ผมเน้นให้ไปในรอบพิเศษนะครับ รอบพิเศษนะครับผมก็มัดรวมสามนอยนะครับมีรอบนอยรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับแต่ว่าเน้นไปในรอบพิเศษนะครับพี่ๆนะสลับในโค้งสุดท้าย ส่วนตัวที่จะเน้นให้นะครับ ที่จะเน้นให้หลักๆก็จะมีนะครับพี่ๆเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด สองสี่ แล้วก็สองศูนย์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน สามตัวนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ ให้ไปที่เลข ศูนย์นะครับพี่ให้ไปที่เลขศูนย์นะครับก็จะเป็นนะครับ ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ ศูนย์ สอง สี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้รวยๆเฮงกันทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ